สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติมะอะอุเรียนรู้ศึกษาก่อนสะสมพระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า กับรายการรู้ให้ชัด
พอดี
อันนี้พระ
เขา
สวัสดีครับวันนี้เรา มาอยู่บ้านของอาจารย์ของอาจารย์พจน์ ข้าวเทวานะครับอันนี้คืออาจารย์ตี๋ชัยนาทนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ
ครับครับ
<laughs> มีอะไร
กำลังมามาส่องพอดีเลยอ่าครับ
<laughs>
นะครับ วันนี้ผมจะมารบกวนอาจารย์สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ พระหลวงปู่ศุข
ครับ
อ่ามีคนเขาฝากมาถามว่า เอ่อคุณรู้ได้ไงเรื่องของพระหลวงปู่ศุขว่าคุณเกิดทันไหมมีบันทึกไหม
ครับ ใช่ครับ
อ่าพอดีอาจารย์ตีเนี่ยเป็นผู้ที่ เป็น มีช่วงทันทัน
ท่านลูกศิษย์ไอ้ลูกศิษย์ท่านฮะ
ลูกศิษย์ ของหลวงปู่ศุขใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็มี อ่ามีอาจารย์ที่มีบันทึก ก็แล้วก็หลายๆเรื่องจะอยู่ในเรื่อง จะยังอยู่ในเหตุการณ์ของของ พระของหลวงปู่ศุขใช่ไหมครับเช่นนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ลองลองเล่าให้ผมฟังนิดนึง
ครับผม คือพระหลวงปู่ศุขเนี่ยนะฮะท่านสร้างมาก
ครับ
เพราะท่านเป็นพระที่ดัง
ครับ
แต่นี้พระที่ท่าน ท่านดังเนี่ยญาติโยมไปหามากเท่าไหร่เนี่ยท่านก็ต้องทำของเอาไว้แจกมากเท่านั้น
ครับ
แต่นี้พระแต่ละชุดเนี่ยนะฮะเหมือนอย่าง พระบางองค์เนี่ยไปหาหลวงปู่
ครับ
ท่านก็เอาหลวงปู่มาเอามาแจกวัดนี้บ้าง
ครับ
นะฮะเอามาแจกวัดนู้นบ้าง
ครับ
แต่นี้ไอ้คนที่ได้มาก็คิดว่า เป็นพระทางนี้ออกแต่ที่จริงไม่ใช่หรอกครับ
อืม ครับ
ก็เหมือนว่าท่านเป็นลูกศิษย์เนี่ยท่านก็ไป ขอพระ
ไปขอจากพระอาจารย์มา
ถูกต้องครับ
ครับ
ก็อย่างพุงป่องเนี่ย
ครับ
นะฮะอย่างพุงป่องปิดตาพุงป่องเดี๋ยวนี้องค์นึงต้องหลายแสน
ครับ ครับ
รู้ไหมครับผมไปได้ที่ท่าม่วงเมืองกาญน่ะ
ครับ
ไม่ใช่น้อย
ครับ
ไปตกอยู่ที่เมืองกาญท่าม่วงอ่ะ
อืม เหตุเหตุที่ ทำไมถึงไปตกที่เมืองกาญนะครับมี
คือสมัยก่อนนี้นะฮะเมื่อ
ครับ
เมื่อปีสองแปดสองเก้าเนี่ย
ครับ
เล็กพงพานิชเนี่ยเอามาให้ผมดู
ครับ
สมัยนั้นก็บอกเฮ้ยสมพงษ์ลองดูที่พระลักษณะแบบนี้เป็นหลวงปู่ศุขมีไหม
อืม
สมัยนั้นยังไม่มีมือถือเมื่อปีสองแปดผมจำได้ไปเจอแกที่
ครับ
งานวัดลาดปะขาว
ครับ
แกก็เอามาให้ผมดู
ครับ
ผมบอกพี่เล็ก ซื้อให้ผมทีสามองค์นี้แท้หมดดีหมด
อืม
เขาบอกเฮ้ยสมพงษ์อย่าเพิ่งซื้อนะ เดี๋ยวให้พี่ซื้อได้เท่าไหร่แล้วมาแบ่งกัน
ครับ
อันนี้พูดต่อหน้าหลวงปู่ศุขเลย
ครับ ครับ
จนกระทั่งผมก็ไม่ซื้อ แล้วตอนหลังพี่เล็กแกก็ไปซื้อมาได้กล่องใหญ่กันนี้นะ
ครับ
เต็มกล่องเลย
อืม
ปิดตาพุงป่อง
พุงป่องครับ
เสร็จแล้วผมก็ไปหาแก รู้ไหมแกแบ่งให้ผมสององค์ผมบอกอ้าวพี่เล็กทำไมแบ่งให้ผมแค่สององค์ล่ะ
ครับ
บอกพอดีเพื่อนมาขอเอี่ยวด้วยบอกอ้าวก็เราคุยกันสองคนนะจะไปเอาเพื่อนมาเอี่ยวทำไมไอ้เราก็ไม่อยาก
ครับ
ไปทะเลาะอะไรกันนะ
อ่าครับ
แต่ว่าตอนหลังผมก็เดินซื้อที่ท่าม่วง
อ๋อ
จนกระทั่งคนท่าม่วงเนี่ยมันรู้เฮ้ยสมพงษ์มาซื้อนี่พระแท้นี่วาเนี่ยหึมไปเลยตอนนี้
อืม
จากที่เราซื้อถูกๆก็กลายเป็นของแพง
ตอนตอนนั้นอาอาจารย์เริ่มมีชื่อเสียงยังครับที่
ก็
เกี่ยวกับหลวงหลวงปู่ศุขอะครับมีคนรู้จักมาก
ก็มีฮะมีมี
มีมีรู้จักแล้วใช่ไหมครับ
มีรู้จักแล้ว
อืม
อ่ามี ตอนนั้น มี ทั้งหมดพระเป็นร้อยนะขึ้นท่าม่วงเนี่ย
ครับ อืม อันนี้คือพิมพ์พุงป่องใช่ไหมครับครับ
ครับผม เพราะปัจจุบันเนี่ยคน เอามาขายผมก็ยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็ยังคุยกันอยู่เรื่อย
อ๋อ
นะฮะคนที่ได้มานะฮะ
ครับ ครับ
แต่สมัยก่อนเขาซื้อมาองค์ละสามร้อย สองร้อยอย่างเงี้ยมาขายผมองค์ละสองพัน สองพันห้าก็ได้กำไรเยอะแล้ว
อืม อืม
เมื่อก่อนเนี้ย
ครับ
มันคือพระเนี่ย ก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกไงว่าการที่เขา พระเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยได้จากวัดมะขามเฒ่าทางนั้น
อืม
อย่างวัดส้มเสี้ยวเนี่ย หลวงพ่อน้อยเนี่ยท่านก็เป็นคนชัยนาทนี่แหละ
ครับ
แล้วตอนหลังเนี่ย ท่านก็ได้พระพิมพ์วัดส้มเสี้ยวเนี่ย
ครับ
ไปเป็นเจ้าวาดอยู่วัดส้ม ทางวัดส้มเสี้ยวท่านก็
ครับนครสวรรค์
นครสวรรค์
ครับผม
ครับ
ก็ได้พระอันนี้ไปเอาไปแจกทางนู้น
อ่า
อ่าเนี่ยแหละ
อันอันนี้ก็คือมีประวัติชัดเจน
ชัดเจน
ครับ
และมีอีกอย่างอย่างอย่างชุดเนี้ย อ่าหลุงหลุง เหรียญอูทองคลองมะขามเฒ่านะฮะมีในนี้มีลงเนี่ย
ครับ คือเหรียญรูปหล่อใช่ไหมครับ
เป็นเหรียญหล่อหูขวาง
หูขวางใช่ไหมครับ
เหรียญเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยเนี่ย
ครับ
อย่างเนี้ย
ครับ
ไปตก ชุมแสงอ่ะเป็นบาทเป็นบาท
เป็นบาทพระเต็มบาทเลยใช่ไหมครับ
ไม่ไม่เต็มนะฮะเขาใส่ใส่บาทสมัยก่อนเนี่ยไม่ไม่เต็ม
ครับ
แต่เนี้ยผมถามลุง ผมไปเช่าพระสมัยก่อนเนี่ยที่ชุมแสงตลาดชุมแสงก็ถามว่า
ครับ
เออลุงนี่หลวงพ่ออะไรเนี่ยโอ้อันนี้หลวง หลวงตาจันได้มาจากหลวงตาจันเลยเนี่ยวัดคลองอนง
ครับ
อืม
ให้เราก็ดูก็มีชื่อหลวงปู่ศุขนะฮะ
อ่าครับ
เนี่ย
ครับ
พระครูวิมล นะฮะอยู่วัดอู่ทองคลองมะขามเฒ่า
ครับ ครับ
เอ๊ะจะเป็นหลวงตาจันได้ยังไงใช่ไหมฮะเนี่ยเราเอ้าหลวงตาจันก็หลวงตาจันซื้อองค์ละห้าร้อยสมัยก่อนนี่
อ่าครับ อ๋อ ตอนนั้นเขาเขาก็เรียกเป็นหลวงตาจันเพราะว่าหลวงตาจันเป็นคน
ถูกต้อง
พระไปตกทางนั้น
แจกอ่า
พาไปตกทางนั้นแล้วเขาก็ได้จากหลวงตาจันมาแต่นี้ก็มีหลักฐานก็ชื่อหลวง
อ่า
พระครูวิมลอยู่วัดอู่ทองคลองมะขามเฒ่า
อ่า
จะเป็นหลวงตาจันได้ยังไงใช่ไหมฮะเนี่ยเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้
ใช่ครับ อ่า
คือต้องบอกว่าหลวงปู่ศุขท่านดังไงพี่จ่องในยุคนั้นน่ะก็
อ่า
เอ่อพระคณาจารย์รูปไหน
ใครมาหาหลวง ใครมาหาหลวงปู่ศุขท่านเอาของไปแจกทางนู้น
เอาไป
อืม
เนี่ย
แล้วอย่างพิมพ์พิมพ์อ่าที่วัดหัวหาดนะครับ
วัดหัวหาดนี่ก็คือนายกสิริบำเพ็ญอยู่เนี่ยเป็นคนตั้งชื่อ
ครับ
นะฮะเป็นคนตั้งชื่อว่า พิมพ์วัดหัวหาดเพราะนายกสิริเนี่ย แกเป็นนายกเทศมนตรีเมืองชัยนาทพ่อเพื่อน
อ๋อครับ
เป็นพ่อเพื่อนเลยสมัยนั้นแกเก็บพระเก่าก่อน สองพันห้าร้อย ทั้งนั้น
ครับ
พระแกนี่คือสมัยนั้นไม่มีพระเก๊
ครับ
ครับ
พระเก็บก่อน สองพันห้าร้อย เนี่ย
ครับ
ครับ
ถามบอกคุณลุงทำไม เรียกวัดหัวหาดแล้ว
ครับ
บอกอ้าวไปว่าความมาและไอ้คนวัดหัวหาดเนี่ยให้พระมา
ครับ
เลยก็ตั้งชื่อว่าวัดหัวหาดผมยังเคยเขียนหนังสือของหม่อมอะ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ยังมีรูปลุงหลีลงอยู่
อ่
อืม
นายกสิริบำเพ็ญอยู่
า ครับ
ครับ
นะฮะผมเคยเขียน
อ๋อท่านเป็นทนายใช่ไหมครับ
คน เป็นเป็นทนายด้วยและแกเป็นตอนนั้นรู้แกเป็นเทศมนตรีเมืองชัยนาทด้วย
ครับ
นะฮะตอนนั้นแกก็มีชื่อเสียงนะ คือนักเล่นพระเมือง คือคนจะว่าได้แล้วก็คนแรกเมืองชัยนาทก็ว่าได้
อืมครับ
เพราะแกเก็บพระก่อน สองพันห้าร้อยทางนั้นนะ
อ๋อก็แสดงว่าแกก็มีพระหลวงปู่ศุขเยอะครับผม
ก็มีทั่วไปพระกำแพงแกเยอะเพราะแกไปว่าความทางนู้นน่ะบางครั้งพระบูชาเนี่ยนะสุโขทัยเนี่ยองค์เท่าเด็กฮะ
อ๋อ อืมครับ
ผมเกิดมาเนี่ยผมก็ไปวิ่งเล่นบ้านแกก็เห็นพระสุโขทัยองค์ใหญ่นี่แล้วอ่ะ
อืม
พ่อเพื่อนนะ
อ๋อก็เลยเป็นที่มาของที่เรียกว่าหัวหาด
อ่าก็คือคนตั้งชื่อนี่แหละ
นี่คือที่มา ครับ
ก็เหมือนว่าไอ้อย่างพิมพ์แขนชิดเนี่ยทำไมเรียกแขนชิด
ครับ เพราะรูปแบบ
อ่าอย่างเงี้ยอันที่จริงสมัยก่อนเขาจะเรียกพิมพ์ลอยองค์
รูปแบบ ครับ
แล้วตอนหลังเนี่ยคนชัยนาทเขาไปเรียกแขนชิดแขนชิดก็คือแขนติดกันก็เลย
แขนชิดที่กัน
เนี่ยมันมันขึ้นอยู่กับคนตั้งชื่อทีแรก
ตั้งตามศิลปะพระ
ถูกต้อง
อืมแต่แต่แท้จริงแล้วก็คือเป็น จัดสร้างที่วัดปากคลองถูกไหมครับ
ถูกฮะวัดส่วนใหญ่นี่พระนี่ส่วนใหญ่มาจากวัดปากคลองทั้งนั้นแหละครับ
ครับ
ก็เหมือนพระชุดวัดดอนตาลเดี๋ยวให้อาจารย์เล่าให้ฟังพี่จอมว่าที่ไปที่มาเพราะอาจารย์ทันตอนตอนเช่าหา
ครับแล้ว อ่า อย่าง ครับ
แล้วก็ได้เช่าแล้วก็ไปขายในในในท่าตลาดพระท่าพระจันทร์
ป่ายับอยู่เรื่อยสมัยนั้นนะฮะ แล้วตอนนั้นพันทิพประตูน้ำเนี่ยผมจำได้ ไปเจอแกมีงานประกวดผมก็เอาวัดดอนตาลนี่แหละไป แกเจอผมบอกเฮ้ยไอ้น้องมีเอามีหลวงปู่ศุขมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อ่ะผมก็บอกอ่ะผมมีฮะมันมีหยิบให้แกดูองค์หนึ่ง เสร็จแล้วเออเอาเท่าไหร่ละ ผมตีแกไปห้าพันหรือไงเนี่ยตอนนั้นนะฮะ
ครับ
ก็มาตกลงต่อไปต่อมารู้สึกจะสี่พันห้า
ครับ
ครับ
ผมนั้นก็ดูง่ายฮะดูง่าย บอกทีหลังมีสวยๆเอามาอีกนะเขาแกพูดเนี่ย
ครับ
ไอ้ความที่เราก็หวังดีกับแกผมก็ลงมาที่รถ
ครับ
ครับ
เอาไปให้แกเลือก
เอาไปเป็นกล่องเลยครับทีนี้
อ๋อ
เปิดไปกล่องหนึ่งเลย
ครับ
ไม่เอาเลย
ตกใจหรือไงครับ
สงสัยนะ
ครับ
ตกใจ พอเห็นเยอะเกิน
เยอะเกิน
ใช่